ครับและในสำหรับช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้พบกับบุคคลที่คุณผู้ชมชื่นชอบนะฮะแล้วก็เขาเคยมาแล้วมาเล่าเกี่ยวกับชีวิตของเขานะครับความฝันทำมาจนถึงจุดนี้เป็นยังไง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
แขกท่านนี้เนี่ยเคยมาออกรายการเราแล้วครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เราจะมาอัปเดตว่าเขามีผลงานอะไรใหม่ๆมาให้เราติดตามกันอีกบ้างนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีซิงเกิลใหม่ออกมานะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ติดชาร์ตเนี่ยถล่มทลายเลย
ครับ ถูกต้อง
มีกี่ทีก็ติดชาร์ตตลอดเวลานะคะรวมไปถึงมาที่สตูดิโอเรากี่ครั้งเนี่ยแฟนคลับมาตลอดได้ยินเสียงแชะกล้องนู่นนี่นั่นตลอดเวลา
ครับ เขาเป็นหนุ่มน่ารักไงมีเสน่ห์นะครับแล้วก็สนุกสนานด้วยนะฮะ
นะคะ ค่ะ
ถ้างั้นพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณคชา
ค่ะ
AF8 ครับ
โอ้โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตั้งกี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจ ตั้งกี่ครั้งที่เธอลาเดินเข้ามาร้องไห้ไม่ต้องมีคำอะไรมันก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่กระทำ แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกันแม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญฉันไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ช้ำได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วง หรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพัง โอ้ ขอทนเหงาเพียง ลำพัง
เอาละค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส
บ
ะ
ดี ครับ สวัสดีครับ
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าเอาซิงเกิลมาฝากคุณผู้ชมด้วยตอนนี้เนี่ยล่าสุดเลยชื่อเพลงว่า
ครับ
มีชื่อเพลงว่าให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยฟังชื่อเพลงแล้วมันงงนะ
งงใช่ไหมพี่
ทำไมถึงจะต้องแบบให้เขาทนเหงาแล้วดีเอ้ยให้ฉันทนเหงาแล้วดีกว่าเขาไม่รักเธอมันยังไง
ก็ความจริงเนื้อหาเพลงมันก็จะพูดถึงการที่เราไปรักใครสักคนหนึ่งนะฮะ
อืม
แต่เขาอาจจะแบบมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขาไม่ได้รักเรา
อ๋อ ค่ะ
แล้วทุกๆ ครั้งที่เขาทะเลาะกับคนรักเขามาเขาก็จะมาปรึกษาเราว่าทำยังไงดีเราก็ได้ให้คำปรึกษาไปแล้วเราก็มานึกได้ตอนสุดท้ายว่า
อ่า อ่า ค่ะ
ถ้าการที่แบบเรามาเจอกันอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาทะเลาะกันมาใช่ไหม
อ่าอ่า
งั้นสู้แบบเราไม่เจอก็ได้ เธอจะได้สองคนจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอะไรประมาณนี้
เอ้า รู้ตาแล้วมุมดีเนาะคือแทนที่แบบคนเราก็แบบเออเขาจะได้มารักกับฉันเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
นึกว่าแบบเฮ้ยทะเลาะกันเยอะๆดีเดี๋ยวเกลียดเลย
<laughs> โอ้ไม่ใช่นะคะ
อ่า
แล้วตอนนี้ feedback เป็นยังไงบ้างสำหรับเพลง
สำหรับเพลงนี้ feedback ดีมากๆ เรียกได้ว่าสำหรับผมผมก็คิดไว้ในระดับหนึ่งแต่นี่มันก็เกินความคาดหมายตัวเองไปเหมือนกันฮะเพราะว่ามีคนที่แบบเอ้ยไม่ใช่แฟนคลับเราเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นแฟนเพลงใหม่เราก็ได้
ค่ะ อ่า
แล้วเขาแบบเอ้ยเขามาบอกว่าเขาชอบเพลงเรา
อ๋อ โดยที่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับ Kacha มาก่อน
ใช่ฮะ
มาชอบเพลงอะไรอย่าง
ใช่
ความหมายโดนใจไง
งี้ใช่ไหม
อาจจะแบบโดนใจช่วง
เออ
อ่า
เขาโดนใจเขาตอนช่วงนั้นก็ได
อ๋อ
้
นะคะ แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากเพลง มีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามอยู่บ้าง
ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเพลงมากกว่าครับแล้วก็
ค่ะ
เน้นเรื่องเพลงมีพิธีกรแล้วก็กำลังซุ่มไม่ซุ่มหรอกบอกไปแล้ว
ค่ะ ไม่สู้
เรื่องเพลงใหม่ก็เตรียมตัวทำอยู่ครับ
<laughs> กำลังได้ฟัง
เพลงใหม่ทำอยู่
ใช่ฮะ
อืม
เห็นบอกว่ามีส่วนช่วยในการทำดนตรีทำเมโลดี้ทำอะไรอย่างนี้ด้วย
ก็สำหรับเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยถัดจากนี้ยังไม่ใช่ตัวที่
ค่ะ
Kacha มีส่วนร่วมในเรื่องของเมโลดี้ของเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็ส่วน เพลงนี้ก็จะขยับจังหวะให้เร็วขึ้น หลังจากที่
อืม
เต้นด้วยไหมต้องเต้นไหม
โอ้ยอาจจะยังไม่ขนาดนั้น
จริงเหรอ
ยังนะ
หลายๆคนก็อาจจะเคยบอกว่าเฮ้ย Kacha มีแต่เพลงช้าเลิกเป็น่
ใช
ได้แล้วพระลงพระลองลองแบบเปลี่
<laughs>
ยนให้ เพลงมีสีสันมากกว่านี้ลองเปลี่ยนเนื้อหาของเพลงดูเพลงต่อไปที่จะได้ฟังกันก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนั้นฮะ
อ๋อ เออแต่ทำไมส่วนใหญ่เพลงที่ Kacha ร้องมาเนี่ยจะเป็นพระรองซะส่วนใหญ่เลยนะมันเป็นความตั้งใจของเราหรือเปล่าที่แบบร้องออกมาจะได้น่าสงสารเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเราชอบเพลงแนวนี้เหรอคะ
เป็นคนชอบฟังเพลงแนวนี้อยู่แล้วครับผมแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราน่าจะลองทำมันดู
อืม
ลองดูซิว่าเราจะทำมันได้ดีไหมแล้วถ้าเราทำมันได้ดีเนี่ย
อ๋อ อืม
เราจะต่อยอดมันได้หรือเปล่า
อ่า
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราหวังเอาไว้
ก็ได้ดีทั้งเส้นทางนี้ไปต่อให้สุดๆ
ใช่ เป็นพระรองนะแต่ชีวิตจริงไม่เป็นพระรองเลย
ใช่ไหม
เพราะว่าเป็นพระเอกในใจของแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ย
พระเอก ถูกต้อง
โฟกัสซูมไปที่แฟนคลับเลยเนี่ยเห็นมากี่ปีก็เจอหน้าตาเดิมอย่างนี้อยู่ตลอดเลย
นี่เรียกว่าแฟนคลับเยอะจนระดับพระเอกยังต้องอิจฉาว่าง่ายๆอ่ะ
เน่นะคะเรามีแบบเทคนิคอะไรในการแบบมัดใจแฟนคลับบ้างไหมคะ
ก็ต้องเตรียมเชือกมานะครับ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> มีบ้างไหมคะเราดูแลเขายังไงบ้าง
เทคนิคเหรอฮะ ดูแลยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ผมก็มีการติดต่อสื่อสารคุยกับแฟนคลับเวลามาเจอกันอะไรอย่างนี้ฮะ
ถ้าในมุมของผมก็คือเหมือนกับว่า เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีเป็นคชาของเราให้ดีแล้วก็เราก็ดูแลพูดคุยกับสื่อสารกับแฟนคลับของเราเออเราจะไปทำอันนั้นนี้นะอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เราทำหน้าที่ของเราให้ดี ครับ ก็ต้องมีการบอกมีการกล่าวกันอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้า
อ่า
ผมว่า ยังไงอะความสัมพันธ์อะมันจะไม่มีทางแบบโอเคหรือมันจะไม่
ไม่มีความสัมพันธ์ด้านเดียวอ่ะเราก็ต้องเหมือน
มีทางใช่ มันต้องแบบ
เขาเรียกว่า
เหมือนมัน
เข้าหากัน
give and take
ตอบโต้กัน
ใช่ครับ
เนาะ
อะไรเงี้ยเขาถามอะไรมาเราก็ตอบได้อะไรแบบนี้
ใช่ นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองนะก็เปรียบเสมือนตอนนี้เนี่ยแฟนคลับก็เหมือนครอบครัวคชานั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเพลงที่ออกมาสำหรับ
ครับ
ครับ
ปีนี้เนี่ยเห็นบอกว่า plan ของการไม่ว่าจะเป็นการทำงานชีวิตส่วนตัวเนี่ยมี
ครับ
plan เยอะมากสำหรับปีนี้ใช่ไหมคะ
ก็ เป็นแพลนที่ได้เห็นไว้คร่าวๆแล้วก็คิดว่าปีนี้คงจะเป็นอีกหนึ่งปีที่มีอะไรหลายๆอย่างผ่านเข้ามาไม่ว่าจะ
ค่ะ
ฮะ
เป็นสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่ไม่เคยได้ลองทำ
ค่ะ
ครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
มีอย่างเช่นอะไรบ้างคะที่ตอนนี้ plan ที่อยากจะทำ
ก็อย่างหลังจากเพลงที่ทุกคนจะได้ฟังเร็วๆนี้ผมมีอีกเพลงหนึ่งที่อยากจะทำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ครับ
ตัดสินใจแล้วว่าจะลองทำเองจะลองเขียนเมโลดี้ขึ้นมาเองแล้วลองเสนอเนื้อเรื่องเองลองร่วมทำงานกับพี่โปรดิวเซอร์จริงๆจังๆว่าเอ้ยเราอยากได้แบบนี้เราจะทำแบบนี้เขียนมาเสนอเขา
คือ ค่ะ อ๋อ
อืม
คือเหมือนแบบอยากจะเป็นคนแต่งเพลงเอง
ใช่ครับเพราะเราคิดว่าถ้าเราทำแต่แบบเดิมๆคือเสนอไอเดียอย่างเดียวถึงเวลามีเพลงมาร้อง
อย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะไม่ได้ลองหรือเราจะไม่ได้รู้เลยว่า เราทำได้มากกว่านี้ไหม
อ๋
ไม่ได้โตขึ้นไม่ได้มี
ใช่ครับ
อ
พัฒนาขึ้น
ใช่
นะฮะแล้วหลังจากนี้แหละเห็นบอกว่านี่ทางโลกถ้าทำแล้วแบบฟินแล้วเรียบร้อยเนี่ย
นะคะ
จะเดินเข้าไปสู่ทางธรรมด้วย
ก็ มีวางแผนไว้ครับ
ค่ะ
ว่าจะบวช
จะบวชด้วย
อ๋อทำไมถึงคิดอยากจะบวชปีนี้อะคะ
ก็ตอนนี้ปีนี้ก็อายุ24แล้วฮะ
ค่ะอ๋อ
ก็ หลายๆอย่างนะมันใช่เกี่ยวกับเบญจเพสด้วยแล้วก็หลายๆอย่างด้วยครับคุณแม่
เบญจเพสเบญจเพสใช่ไหม ครับ
อืม
ก็บอกมาด้วยว่าเมื่อไหร่จะบวชปีนี้ดีไหมแล้วเราก็มาลองคิดทบทวนดู ถึงองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วก็ไหนๆมีโอกาสแล้วเราก็น่าจะล
ค่ะ ค่ะ
องทำดูฮะ
อืม
อ๋อ
ใช่ก็ถือว่าเข้าใกล้แล้วด้วย
ครับ
ใกล้เบญจเพสช่วงนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีเลย
อืม
ครับผม
ค่ะแล้ว
แล้วบอกว่าพอเสร็จมาปุ๊บเนี่ยจะพร้อมออกมาทำงานทันทีคือจะใช้
ใช่
skinhead ออกมาเปลี่ยนลุคเลย
น่าลองดู
มีเปลี่ยนสไตล์ด้วยเหรอคะตั้งใจไว้ไหมว่าอยากจะเปลี่ยน character ตัวเองมีบ้างไหมคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็ยัง ยังไม่ได้วางแผนไว้ถึงขนาดนั้นฮะยังคิดไม่ถึงขนาดนั้นมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นของตัวเองเหมือนกันนะที่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไร
อืมอืม
แต่แบบเราไปคิดเราไป brainstorm ตอนนั้น
ค่ะ เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่าวันนี้ในกิจกรรมที่เราจะตามคชาไปเนี่ย
อ่า ครับ
ครับ
ต้องขอบอกว่าตอนแรกนึกว่าจะตามไปร้องเพลงนะ
อือหือ
นึกว่าจะไปเป็นแนวแบบช้าๆ slow อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆบอกว่าจะตามไปดูคชาซ้อมเต้น
อือหือ อื
คืออะไรทำไมถึงต้องไปตามซ้อมเต้นฮะ
ม
ทำไมถึงต้องไปตามซ้อมเต้นใช่ไหมครับอย่างแรกเลยคือผมว่าน้อยคนที่จะเห็นคชาเต้น
อืม เออใช่สิ
แล้วก็ประจวบเหมาะช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นช่วงที่กำลังซ้อมเตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตโคตรหล่อ
อ๋อ
กันอยู่เลย ในโชว์นั้นก็จะมีเต้นด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยให้ไปเก็บตอนนั้นไปดูดีกว่าว่าหลายๆคนก็อยากเห็นเอ้ยคชาเต้นเป็นยังไง
ค่ะ อ๋อ เป็นยังไงนะคะ
ไม่ได้เห็นนานแล้วอะไรประมาณนี้ฮะ
ใช่ นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามคชาซ้อมเต้นกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มุก To Be Number One Idol รุ่นที่ 3 ค่ะ
บอส To Be Number One Idol รุ่นที่ 3 ครับ
ค่ะบอสคะวันนี้เรามาทำอะไรที่บริษัท True Fantasia คะ
อ๋อ วันนี้นะครับเราก็มีนัดกับพี่คชา AF8 ครับผม
นึกว่าจะจำไม่ได้ซะแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูพี่คชาเขาซ้อมเต้นกัน
พี่คชาจะเต้นเหรอปกติเราเห็นแต่พี่คชาเขาแบบร้องเพลงช้าๆ
อืม
นั่งเล่นกีตาร์แบบซึ้งๆ อะไรประมาณเนี้ยไม่คิดว่าพี่เขาจะเต้นเป็นด้วยนะ
โอ้ยดูถูกพี่เขาเกินไปซะแล้วตัวจริงนะคะ พี่คชาเนี่ยทั้งร้องทั้งเต้นเก่งมากๆเลยนะคะ
อืม
สงสัยแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราเข้าไปพบกับพี่คชากันเลยค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นี่ผมเห็นพี่คชานี่ซ้อมเต้นอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ปกตินี่ผมไม่เคยเห็นพี่คชาเต้นเลยครับ ไม่รู้ว่าพี่ชอบเต้นด้วยเหรอครับ
อ๋อ ปกติไม่เคยเห็นเต้นใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้เต้นครับผมแต่ว่านี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ทั้งทีนึงเราก็อยากจะ โชว์ความสามารถในการเต้นที่เราฝึกมาเรียนมาที่มีอยู่นะฮะกับเพื่อนๆด้วยครับผมก็น่าจะได้เห็นกัน
ครับ อืม
แล้วพี่คชาเนี่ยชอบเต้นตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าคะ
ความจริงตอนเด็กๆถามว่าชอบเต้นไหมอาจจะไม่ได้ชอบถึงที่สุดฮะแต่เรียกว่าเราก็เคยเรียนเต้นเคยผ่าน การเต้นมาหลายๆอย่างแล้วเราคิดว่าเอ้ยถ้าเราเป็นไว้หรือฝึกไว้มันก็ไม่เสียหายเพราะว่า ถ้าวันหนึ่งเราต้องออกไปเต้นจริงๆหรือต้องโชว์อะไรเกี่ยวกับพวกนี้เราก็สามารถทำได้ครับ
อืม
แล้วพี่คชาคิดว่าการร้องกับการเต้นนี่อันไหนยากกว่ากันครับ
ผมว่ามันแล้วแต่คนนะฮะเรื่องการร้องกับการเต้นถ้าสมมติตัวผมเองผมก็คิดว่าเอ้ยร้องน่าจะง่ายกว่าเต้นน่าจะยากกว่าเพราะว่าไม่ได้แบบออกฝึกเต้นเป็น ประจำหรือแบบใช่ครับประมาณนี้
ค่ะแล้วครั้งนี้เนี่ยใช้เวลาในการฝึกนี่นานไหมคะ
ก็ประมาณนึงครับเพราะว่า คอนเสิร์ตในครั้งนี้เราก็จะมี part ที่เรียกว่าเป็น part โชว์เต้นของแต่ละคนออกมาให้เห็นกันอย่างน้องเฟรมนี่ก็แน่นอนว่ารู้ว่าเขาเป็นร็อกเกอร์เขาจะไม่ค่อยเต้นแน่นอนคอนเสิร์ตนี้ก็จะได้เห็นกันลองมาดูกันว่าร็อกเกอร์เนี่ยเราเปลี่ยนมาเต้นเนี่ยจะเป็นยังไง
อื ม
แล้วพี่คชาซ้อมเต้นหนักขนาดนี้นี่ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในเพลงข้างหน้าให้เราได้ดูไหมครับ
เรื่องเซอร์ไพรส์นะครับผมความจริงเซอร์ไพรส์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน part เต้นอย่างเดียวนะ ทั้งคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะมีแบบมีเซอร์ไพรส์ออกมาเรื่อยๆเพราะว่าบางโชว์แน่นอนว่า แฟนๆก็อยากจะเห็นยังลุ้นว่าเฮ้ยจะมีอะไรให้เราดูหรือเปล่าแบบสิ่งที่แบบอยากเห็นแล้วไม่เคยเห็นอะไรประมาณนี้ฮะแน่นอนว่ามีออกมาตลอดทั้งคอนเสิร์ตแน่นอนต้องไปลุ้นเอาจริงๆ
โอเคค่ะงั้นถ้าอย่างนั้นนะคะ
โอเคครับ
ไปดูพวกเราสองคนนะคะซ้อมเต้นกับพี่คชากันเลยค่ะ
เย้
แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญ ฉันไม่เคยมีความสุข มีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ช้ำ ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหน
โอ้โห พี่คชานี่เต้นเก่งมากๆเลยนะคะ
ก็พูดไป
ค่ะเห็นเต้นเก่งขนาดนี้แล้วนะคะ คิดว่าจะมีซิงเกิลแบบว่าเป็นเพลงแดนซ์แบบจัดเต็มให้พวกเราได้ดูกันไหมคะ
นั่นสิครับคิดว่าจะมีซิงเกิลเป็นเพลงแดนซ์จัดให้ไหมอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงครับ
แล้วพี่คชานี่เมื่อกี้เห็นแบบเต้นผิวขนาดนี้ซ้อมมานานไหมครับ
ความจริงเราก็เริ่มซ้อมพร้อมๆกับเฟรมพร้อมๆกับเต๋าครับผมเราก็พยายามจะตามเขาให้ทันเพราะว่า คนอื่นๆก็ เขาเรียกได้ว่าต่อท่าได้ไวมากแล้วก็ท่าเต้นแบบ ดูดีมากแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะ อยากให้พี่คชาเนี่ยฝากถึงข้อดีของการเต้นแล้วก็การทำกิจกรรมยามว่างให้เกิดประโยชน์หน่อยค่ะ
ถ้าพูดถึงข้อดีในการเต้นนะฮะมันก็ ความจริงอย่างแรกเลยคือมันได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แน่นอนครับเราไม่ได้ปล่อยเวลาให้ทิ้งไปหรือสูญเปล่าไปแล้วก็ข้อดีของการเต้นอีกอย่างหนึ่งมันก็คือการออกกำลังกายเราได้ เผาผลาญเขาเรียกว่าไงคนที่แบบเอ้ยฉันรู้ว่าฉันแบบเอ้ยฉันรู้สึกอ้วนอ่ะ การออกมาเต้นมันก็เหมือนแบบได้เบิร์นไขมันหรือ ทำให้ร่างกายเราฟิตอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่คชามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้พวกเราเนี่ยนะคะได้มาตามติดกิจกรรมยามว่างของพี่คชาค่ะ
ครับใช่แล้วครับตอนนี้นะครับบอสกับมุกก็ หมดเวลาแล้วนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับแต่ว่าพี่คชาต้องไปคุยกับพี่กรมและพี่หมิงในสตูดิโอไปครับพบกันครับบ๊ายบาย
ค่ะ
อ่า สำหรับใครที่ได้ไปชมคอนเสิร์ตก็จะได้ดูการเต้นแบบนี้ด้วย
ค่ะ
อย่างนั้นเลย
อันนี้คือแนวแบบเราถนัดด้วยไหมไอ้เต้นๆแบบนี้เนี่ย
ใช่ไหม
เอาจริงๆแล้วผมสำหรับตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถนัดเต้นแต่ถ้าเขามีอะไรมาให้เราลองทำหรือ
ค่ะ อืม
ลองทำดูซิเราก็แบบไม่ควรปฏิเสธ
อืม ทำได้
ก็ต้องทำให้ได้
เป็นคนชอบท้าทายชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้วนี่เห็นบอกช่วงต้นรายการ
ใช่ไหมฮะ
ก็
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ ก็อยากจะลองทำอะไรที่แบบเราไม่เคยทำดูอย่างที่บอกไปว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเราทำได้ดีไหมหรือเราทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือไม่ได้ที่ผ่านมาต้องขอบอกว่า feedback จากน้องๆเนี่ย To Be Number One ของเราเนี่ยนะคะให้การตอบรับดีมากนะคะบอกว่าชื่นชอบพี่คชามากๆนะคะก็อยากจะวันนี้เนี่ยให้พี่คชาเนี่ยเชิญชวนน้องๆมาร่วมในโครงการ
ครับ ครับผม
To Be Number One แล้วก็ให้แง่คิดดีๆกับน้องๆอีกสักครั้งค่ะ
อ่า
ก็ ก่อนอื่นเลยผมก็ดีใจนะฮะที่ มนุษย์อย่างผมเนี่ย <laughs> เป็นแบบอย่างดีๆให้กับเยาวชนที่กำลังเติบโตขึ้นมาได้ก็ขอบคุณน้องๆมากที่เอาด้านดีๆของผมไปเป็นแบบอย่างแล้วก็
ครับ
คนทุกคนเนี่ยย่อมมีเขาเรียกได้ว่ายังไงนะโอกาส
มีมุมดีๆอย่างนี้หรือเปล่า
กลับตัวไม่ว่าเราจะเคยทำอะไรไม่ดีไปทุกคนล้วนเคยทำอะไรไม่ดีอยู่แล้วฮะ
อืม
ครับ
แต่เมื่อเรารู้ตัวแล้วเราก็ต้องหยุดที่จะไม่ทำมัน
ครับ
อืม
แล้วก็มองอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านดีๆแล้วเริ่มทำมัน
ค่ะ
ครับ
ผมว่าทุกคนทำได้
ก็อย่างที่คชาบอกนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับโครงการของเรานะคะก็สนับสนุนให้น้องๆเนี่ยนะคะห่างไกลยาเสพติดเราก็จะมีโครงการ Friend Corner นะคะแล้วก็อีกกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่กับให้น้องๆนะคะติดตามได้นะคะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะเพราะว่าใครมาที่รายการของเราทุกคนเขาก็รณรงค์กันหมดแหละว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะยังไงก็หันมาทำกันในทางที่ดีๆ
ครับ
ครับผม
แล้วก็มาตามความฝันเหมือนคชานะคะแล้วก็ตอนนี้ผลงานมีดาวน์โหลดติดตามคชาได้ที่ไหนยังไง
ครับ
ก็สำหรับดาวน์โหลดแล้วกันนะฮะเพลงให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอก็สามารถติดตามผลงานของคชาด้วยดาวน์โหลดได้ด้วยที่
คะ ค่ะ
www.truemusic.com ครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ iTunes ครับผมดาวน์โหลดเพลง Kacha ได้ในนั้นแล้ว แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เล่น Twitter นะฮะก็จะติดตามผลงานข่าวสารใหม่ๆของ Kacha ได้ใน Twitter เหมือนกันที่คชา KACHA_AF8 ครับผม
ค่ะ
ก็ติดตามได้ในนั้นฮะ
เอาล่ะขอบคุณมากนะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะค
ขอบคุณมากครับขอบ
ครับ
ะ
คุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็เรายังมีดอกไม้สวยๆ
ขอมอบดอกไม้ให้ด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
ให้ค่ะ
นี่แหละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ติดตามนะครับคนที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้นะครับในช่วง
ค่ะ
To Be Number One Dream Come True ของเรานะครับแล้วก็เชื่อว่าน้องๆนะครับจะได้สาระจากการพูดคุยในวันนี้นะครับกับคุณ Kacha นะครับเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา 5 โมงเย็นเรามี To Be Number One Variety on Radio ครับ FM 101 เวลา 5 โมงเย็นนะครับอย่าลืมครับ
ค่ะแล้วเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะทุกๆวันเสาร์ สองทุ่มครึ่ง ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ